การแข่งขันนะมันไม่ใช่แค่ว่ามีประสบการณ์อย่างเดียวมีสินค้าดีแล้วมันต้องเอาเรื่องของข้อมูลเข้ามาช่วยในการตัดสินใจบางครั้งประสบการณ์ในอดีตเนี่ยหรือว่าประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้ยุคแบบนี้ครับ
Above Vision กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกาปัดรุ่งสาโรจน์
ณัฐ ธงชัย จันทเขตครับ
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปสนทนากับ CEO หนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงทายาทรุ่นที่ 2 ของขายตรงไทยแบรนด์ดังนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยเป็นที่จับตามากเพราะการเข้ามาบริหารของเขาแค่ช่วงระยะเวลาเพียง 2 ปี สามารถสร้างอัตราการเติบโตได้ถึง 394% ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะ คุณมิก นพวัฒน์ สัตย์เพลิดพราย ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัท Happy MPM จำกัด สวัสดีค่ะคุณมิก
สวัสดีครับ
ตัวเลขของปีล่าสุดที่ออกมาในปี 2563 เห็นว่าถ้าเทียบกับอัตราการเติบโตของเมื่อ 2 ปีก่อน ในช่วงที่คุณมิกคุณแม็กเนี่ยเข้ามารับช่วงต่อจากท่านประธานสุกิจนะคะ ก็คือมีอัตราการเติบโตถึง 394% คิดว่าปัจจัยอะไรคะที่ทำให้เรามีการเติบโตมากขนาดนั้น
ก่อนที่เราจะเข้ามาเปิดตัวว่าเป็น CEO เป็นทางการเนี่ยจริงมันมีเบื้องหลังมามากกว่านั้นครับปีนี้เป็นปีที่ 10 พอดีที่ผมกับพี่ชายได้ก้าวเข้ามาทำงานที่ Happy MPM หน้าที่แรกของเราเนี่ยคือการทำงานเป็นพนักงานทั่วไปก่อนครับเป็นเจ้าหน้าที่คลังสินค้าเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชีนักธุรกิจเป็นเจ้าหน้าที่การตลาดแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้งานมาในระดับที่สูงขึ้นทำให้ในวันหนึ่งที่เรามาเป็น CEO เนี่ยเราเข้าใจทุกปัญหาจริงๆนะฮะแล้วก็ตอนที่มาทำงานเต็มตัวเป็น CEO ครั้งแรกเนี่ยต้องบอกว่าผมกับพี่ชายโชคดีที่มี back ที่แน่นมากที่สำคัญที่สุดเลยคือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายคนโตสะสมประสบการณ์มาแล้วก็ส่งต่อให้ยังผมกับคุณแม็กซ์นะฮะแล้วก็ยังมีกรรมการบริหารทั้ง4ท่านที่ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับพ่อแม่มาเนี่ยนะครับเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงที่ดีมากๆเลยให้ผมกับพี่ชายทำให้ในการเปลี่ยนยุคผู้บริหารเนี่ยมัน smooth มากทุกอย่างมันราบรื่นนะครับเราเองก็อาศัยความเข้าใจในองค์กรเวลาคิดกลยุทธ์ใหม่ๆเนี่ยนะครับก็สอดคล้องกับธุรกิจเครือข่ายจริงๆนะครับแล้วก็ออกแบบมาด้วยความเข้าใจแล้วก็ทำให้สมาชิกเราเนี่ยก็ได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้นะครับการที่ออกแบบกลยุทธ์มาโดนใจเข้าถึงเขาเนี่ยก็ทำให้ทุกคนทั้งองค์กรเองแล้วก็สมาชิกเองเนี่ยสามารถเติบโตไปได้ผลลัพธ์นะครับก็เลยออกมาอย่างที่ตัวเลขได้ปรากฏขึ้นนะครับคืออัตราการเติบโต 394% นั่นเองครับต้องบอกว่าเรามีแบ็คที่แข็งแกร่งมีความมั่นคงแล้วก็บวกกับแนวความคิดของผู้บริหารรุ่นใหม่นี่คือปัจจัยที่ทำให้ Happy MPM เราสามารถมีตัวเลขที่สวยงามแบบนี้ได้ครับ
ทำไมเราถึงนิยามตัวเองว่าเป็นสตาร์ทอัพที่มั่นคงอะครับ
สตาร์ทอัพหมายถึงบริษัทที่เพิ่งก่อตัวขึ้นใหม่เป็นบริษัทที่ต้องลองผิดลองถูกนะครับลองระบบใหม่ๆเพื่อให้บริษัทเนี่ยมันทะยานเติบโตไปได้สูงมากนะครับและคำว่ามั่นคงมันมาจากอะไรสำหรับ Happy MPM เนี่ยนิยามคำว่ามั่นคงมันหมายถึงคำว่า2ทศวรรษของ Happy MPM เมื่อมารวมกันมันเลยกลายเป็นสตาร์ทอัพที่มั่นคงทำไมวันนี้ผมถึงนิยามตัวเองว่าเป็นสตาร์ทอัพสำหรับคุณพ่อคุณแม่ สำหรับกรรมการบริหารมันคือ2ทศวรรษของ Happy MPM ที่มั่นคงมากแต่นับตั้งแต่ถ่ายมายังรุ่นที่2เนี่ยส่งไม้ต่อมายังรุ่นผมกับพี่ชายเนี่ยนะครับมันเปรียบเสมือน
ครับ
Happy MPM ได้กลับมาเป็นสตาร์ทอัพใหม่ครั้งหนึ่งเป็นช่วงที่ Happy MPM ต้องลองผิดลองถูกลองพัฒนาซอฟต์แวร์ใหม่ๆเข้ามาทั้งในส่วนของหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านมีการทำในสิ่งที่ตลอด 20 ปีเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับมีการลงทุนกับอะไรที่ไม่เคยลงทุนมาก่อนเหมือนเราเป็นสตาร์ทอัพนะครับจนวันนี้กว่าเกือบ3 ปีแล้วที่ผมกับพี่ชายได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำองค์กรเนี่ยนะครับสมาชิกเองก็ได้สัมผัสหลายๆอย่างที่มันเริ่มดีขึ้นมีทั้งคำชื่นชมว่าการบริหารจัดการภายในการให้บริการเนี่ยมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเขาเองทำงานได้ง่ายขึ้นยิ่งช่วงไหนมีโปรโมชั่นออกมาเนี่ยโอ้โหระบบของบริษัท support ตลอดเวลาเลยนะทั้งนี้นั้นเนี่ยมันเกิดจากการคิดให้เหมือนสตาร์ทอัพเกิดการลองผิดลองถูกมาตลอด3 ปีที่ผ่านมาจนวันนี้เราใกล้แล้วครับใกล้ที่จะมีระบบแบบมหาชน
แล้วเป้าหมายปีนี้เราวางไว้ยังไงบ้าง
ทีมงานผู้บริหาร Happy MPM เนี่ยเราทำงานเรียกว่าสัปดาห์ต่อสัปดาห์เลยครับสิ่งที่เรานึกถึงเสมอเลยคือเราทำงานกันแบบ worst case scenario ครับเรานึกถึงสถานการณ์ที่มันแย่ที่สุดเราปรับการทำงานของเราเนี่ยเป็นแบบ
ครับ
worst case scenario เนี่ยมาตั้งแต่โควิดรอบแรกแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อประมาณเกือบ2 ปีที่แล้วเนี่ยผู้บริหาร Happy MPM ได้เตรียมความพร้อมแล้วครับว่าในวันหนึ่งที่แบบสถานการณ์มันแย่ที่สุดจนถึงขั้นล็อกดาวน์ 100% เนี่ย Happy MPM จะเดินเกมต่อยังไงตอนนี้สิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ดูที่ตัวเลขเลยแต่เราดูเรื่องของสมาชิกทำยังไงก็ได้ครับให้ช่วงนี้สมาชิกของผมเนี่ยอยู่รอดได้ต้องเข้าถึงสมาชิกทุกคนก็เลยมีการแบ่งสัดส่วนการดูแลสมาชิกออกมาก็ผลตอบรับดีมากไม่ว่าบริษัทจะปรับตัวยังไงมีกลยุทธ์อะไรปุ๊บเนี่ยสมาชิกทุกภาคส่วนเนี่ยนะครับจะเข้าถึงกลยุทธ์ของบริษัททำให้ทิศทางในการทำงานมันเป็นทิศทางเดียวกัน
ครับ
feedback โอเคมากเหมือนกับผู้นำเขารู้สึกว่าเขายังได้รับการดูแลจากบริษัทอย่างตลอดเลยถึงแม้ว่าสถานการณ์เนี่ยเราอาจจะเจอกันไม่ได้แต่เขารู้สึกว่าเขาอบอุ่นใจแล้วก็ได้กำลังใจเรายังมีการปลูกฝังความรู้นะครับมีการติดอาวุธให้กับสมาชิกจากการที่เราพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ต่างๆโดยเฉพาะระบบฝึกอบรม e-learning เนี่ยตอนนี้มันเริ่มเป็นรูปธรรมแล้วกำลังอัดเนื้อหาต่างๆที่ครอบคลุมเลยไม่ว่าเป็นออนไลน์ออฟไลน์สินค้านะครับเทคนิค tactic ต่างๆรวมถึงการนำเรื่องออนไลน์ของพี่ชายผมเข้ามาคือโค้ชปิงปองเขาเป็น certified ของ Google ประเทศไทยนะครับซึ่งการได้โค้ชปิงปองมาในช่วงนี้มาช่วยงาน Happy MPM เนี่ยถือว่าโชคดีมากนะครับสมาชิกเองก็สามารถเข้าถึงข้อมูลดีๆที่อัปเดตแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง
ยุคนี้เป็นยุคที่หลายคนใช้ Data นำ Marketing คือในส่วนของ Happy MPM เนี่ยก็ทราบมาเหมือนกันว่าคุณมิกเนี่ยเป็นคนที่เน้นเรื่องของ Data มาก เรามีการนำกลยุทธ์นี้เนี่ยมาปรับใช้ในองค์กรยังไงบ้าง แล้วก็ความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยอยากให้ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้ครับหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของระบบซอฟต์แวร์มากกว่าคือผมเองก็กับทีมงานประชุมกับนะครับฝ่าย Back Office เนี่ยบ่อยมากเรื่องของการทำ logic ซอฟต์แวร์ขึ้นมานะก็คือว่าอาจจะมีการ tracking สินค้านะครับผมขอยกตัวอย่างแล้วกันอย่างเคสที่ทำล่าสุดคือผมรื้อระบบสินค้าใหม่เลยคือรื้อระบบ tracking ใหม่นะครับตั้งรหัสสินค้าใหม่เลยเพราะว่าจะ set zero เรื่องของการนำ Data จากสินค้าที่มันออกไปเนี่ยนะครับออกมาประมวลผล ทำให้เรารู้ว่ากลไกการออกในสินค้าความนิยมของสินค้าในแต่ละช่วงในแต่ละเดือนเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างเวลาเราออกโปรโมชั่นมาเนี่ยจะได้ออกโปรโมชั่นที่ตรงใจนะครับแล้วก็โดนใจลูกค้าเป็นต้นเวลาเราออกโปรโมชั่นมาปุ๊บผู้นำจะชอบมากการคิดโปรโมชั่นตรงนี้นะครับมันช่วยให้โปรโมชั่นโดนใจลูกค้าได้มากขึ้นนะครับแล้วมันก็ส่งผลให้ผู้นำเนี่ยมี
ค่ะ
PV เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอจริงๆแล้วหลังบ้านเนี่ยมีการใช้ Data อีกเยอะมากๆเลยตอนนี้ Happy MPM เนี่ยลดจำนวนการทำงานของพนักงานไปเยอะมากๆนะครับทำให้พนักงานเนี่ยเขามีเวลาดูแลสมาชิกมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในทีมของบัญชีนักธุรกิจนะครับแล้วก็จะมีการพัฒนาระบบซอฟต์แวร์นะครับคิด logic ใหม่ๆในการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยมาส่งเสริมการทำงานของพนักงานของผมนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยเอาเวลาที่มีค่าเนี่ยไปดูแลสมาชิกแล้วก็ทำให้สมาชิกเนี่ยประสบความสำเร็จกับธุรกิจ Happy MPM ได้ง่ายขึ้นครับตอนนี้การแข่งขันนะมันไม่ใช่แค่ว่ามีประสบการณ์อย่างเดียวมีสินค้าดีแล้วมันต้องเอาเรื่องของข้อมูลตรงนี้เข้ามาช่วยในการตัดสินใจมาสร้างกลยุทธ์ใหม่ๆมันสำคัญมากๆประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้ยุคแบบนี้ครับลองปรับตัวครับการปรับตัวเนี่ยมันต้องดูหลายๆปัจจัยเลยต้องดูอุตสาหกรรมอื่นด้วยใครบอกว่าเดี๋ยวนี้ธุรกิจขายตรงเนี่ยไม่เกี่ยวกับอะไรนะครับใครบอกว่าเดี๋ยวนี้มันเกี่ยวหมดครับธุรกิจมันเชื่อมกันหมดไม่ว่าเป็น
อืม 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 อืม
modern trade การขาย e-commerce มันเชื่อมกันหมดแล้วเราเองก็ต้องทำปรับตัวให้องค์กรเราเนี่ยนะครับมันพร้อมสู้กับ modern trade พร้อมสู้กับ e-commerce ต่างๆถ้าเห็นอัตราการเติบโต e-commerce เนี่ยโอ้โหเขาเติบโตไปเยอะมากเราเองก็ต้องปรับตัวทำยังไงให้ลูกค้าของเราเนี่ยนะครับอยู่กับเราไม่ไปไหนไม่หลุดไปยังอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสำคัญมากเลยกับการที่เราต้องใช้ Data เนี่ยมาช่วยในการตัดสินใจ
ธุรกิจไหนจะรอดวิกฤตนี้ไปได้ครับแล้วก็ต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ
ผมเชื่อว่าแบรนด์ที่เข้าถึงลูกค้าแบรนด์ที่เข้าใจเห็นอกเห็นใจลูกค้าเนี่ยนะครับจะสามารถเติบโตต่อไปได้โดยเฉพาะในธุรกิจเครือข่ายถ้าเราดูแลฐานสมาชิกดีๆเนี่ยผมเชื่อว่าคนเหล่านี้นะครับไม่ไปไหนหรอกผมเชื่อแบบนี้นะครับยังไงความสัมพันธ์เนี่ยมันก็สำคัญกว่า
อืม
Data เสมอครับโควิดเนี่ยมันเป็นแรงกดดันทำให้เราเนี่ยลุกมาทำงานเต็มที่ทำให้เราอยากตื่นมาทำงานตรงเวลาอยากตื่นมาเป็นคนเข้าออฟฟิศคนแรกๆมาเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้นำในองค์กรมาเป็นขวัญกำลังใจให้กับพนักงานเราเองก็ต้องแบบทำงานหนักขึ้นเพื่อจะทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายคือ
อืม
top 5 ที่ยั่งยืนเนี่ยคือเป้าหมายที่แท้จริงของ Happy MPM เพราะฉะนั้นโควิดเข้ามามันก็เหมือนกับเป็นแรงกระตุ้นเป็นแรงกดดันอีกแรงหนึ่งผมกับพี่ๆนะฮะที่ทำงานหนักต่อไปในช่วงสถานการณ์แบบนี้ครับก็ตั้งเป้าไว้ที่ปี 2024 อยากจะก้าวขึ้นไปเป็น top 5 นะครับหรือว่าอย่างน้อยคือ 1,000 ล้านบาทต่อปีเฉพาะในประเทศไทยแล้วก็มีการทำทุกอย่างเลยเพื่อส่งเสริมให้เราเนี่ยไปถึงฝันในปี 2024 มีการทำอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยคือเรื่องของระบบซอฟต์แวร์ที่แจ้งพี่ๆไปเรื่องของระบบซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นเพียงแค่เบื้องต้นเท่านั้นเองแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านมาหลังบ้านมีการทำงานเยอะมากในการเขียนซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับเข้ามาส่งเสริมการทำงานภายในแล้วก็ของสมาชิกนะครับมีการเขียนซอฟต์แวร์ขึ้นมาเองนะครับเรื่องของระบบฝึกอบรมเราอยากให้สมาชิกเนี่ยปรับเปลี่ยนการทำงานแล้วเดี๋ยวนี้มันหมดยุคกับการที่ต้องเคลื่อนคนมาประชุมเคลื่อนคนมาเข้าคอร์สมาหมดยุคแล้วอะไรที่มันเป็น basic เนื้อหาที่มันสามารถหาได้ทั่วๆไปเนี่ยเราอยากอัดทุกอย่างไปอยู่ในระบบฝึกอบรมออนไลน์ของเราให้หมดเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้ AI เข้ามาจับ AI ก็คือฐานข้อมูลสมาชิกที่เราเก็บไว้เนี่ยนะครับมาเชื่อมกันกับระบบซอฟต์แวร์ของเราทำให้คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเขาเป็นคนใหม่นะเขาต้องดู section นี้ก่อนนะในอนาคตเนี่ยมันต่อยอดได้หมดเลยผู้แนะนำอาจจะได้เห็นได้ว่าอ๋อตอนนี้คนใหม่เขาเนี่ยได้ดู section ตรงนี้ไปแล้วเราควรแนะนำเขา ยังไงต่อชวนเขาเข้าคอร์สไหนสายใหญ่ของออฟไลน์บ้างนะครับเป็นระบบที่เราเตรียมไว้นั้นระบบรูปธรรมตรงนี้แหละนะครับมันจะส่งผลทำให้เราเนี่ยก้าวถึงฝันของเราในปี 2024 ครับมันจะต้องค่อยๆวางระบบให้แน่นเพราะว่าการก้าวเพื่อเป็น top 5 มันไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปแต่การ maintain top 5 ที่มั่นคงเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ท้าทายมากยิ่งกว่า